Inbox มาหาโกบอย
ค่ะ
เกิดเรื่องอะไรขึ้นครับ
ตอนเช้ามีสายเข้ามาสนใจบริการเงินกู้ไหม ดอกร้อยละ 0.5 ต่อเดือน คือใช้โทรศัพท์ iPhone แต่คือมันไม่ป้องกันเลยนะคะ หนูก็ว่าจะกดตังออกมันเข้าไวมาก หนูก็งงอยู่
เอาเลขบัญชีเนี่ยไป search ลงใน Google ดูผลปรากฏว่า
ใช่มันเป็นมิจฉาชีพค่ะ เนี่ยถ้าน้องไม่มีตังค์มานอนกับพี่ชายแอดได้ไหม
มันผิดอยู่แล้ว แอปพลิเคชันเงินกู้พวกนี้มันเป็นแอปเถื่อนนะครับ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับ KoBoyKrush ครับตอนนี้เราอยากจะนำเสนอเรื่องของพิษภัยแอปพลิเคชันเงินกู้นะฮะแล้ววันนี้มีผู้เสียหายด้วยเรื่องราวของน้องจะเป็นยังไงนะครับลองมาฟังกันดูครับผมสวัสดีครับน้องครับ
สวัสดีค่ะ
เล่าให้โกบอยฟังหน่อยหนู inbox มาหาโกบอย
ค่ะ
เกิดเรื่องอะไรขึ้นครับ
ค่ะพอดีตอนเช้ามีสายเข้ามา แล้วหนูก็รับปกตินี่แหละค่ะ เขาก็บอกว่าสนใจบริษัท Simple Loan เขาบอกว่าสนใจบริการเงินกู้ไหม ดอกร้อยละ 0.5 ต่อเดือน ซึ่ง 1,000 บาทจะเท่ากับ 50 บาทต่อเดือนดอกเบี้ยค่ะ หนูก็เลยบอกว่าสนใจ ถ้าสนใจ add ไลน์มา เขาก็บอกไลน์มานะคะ หนูก็ add ไลน์ไป เขาก็บอกว่าขั้นตอนในการโหลดแอปมา หนูก็โหลดเข้ามา คือใช้โทรศัพท์ iPhone แต่คือมันไม่ป้องกันเลยนะคะ หนูก็ไม่รู้ว่า เอ้า ปกติถ้าสมมุติแอปที่แบบผิดกฎหมายแอปที่แบบอันนี้มันจะแบบ ตัดนะคะ แต่คืออันนี้มันสามารถโหลดได้เหมือนแบบแอปธนาคารแอปปกติเลยอะค่ะ หนูก็เลยโหลดมา แล้วคือหนูก็ตั้งจำนวนแล้วก็สมัครไป มันก็ให้กดข้อมูล ให้ถ่ายรูปบัตรประชาชนด้านหน้าด้านหลัง แล้วก็ให้เซ็นสัญญาเงินกู้ หนูก็ไปเซ็นไปแล้วก็กดยืนยัน หนูก็กดจำนวนเขาก็บอกว่า 10,000 ถึง 50,000 50,000 ถึง 100,000 มันจะมีหลายขั้นถึง1 ล้านเลยค่ะ หนูก็กดไป 10,000 ถึง 50,000 แล้วคือเขาก็บอกว่ากว่าจะยืมได้ต้องเซ็นสัญญา เซ็นสัญญาเสร็จ หนูก็ว่าจะกดตังออกมันเข้าไวมาก หนูก็งงอยู่ทำไมหนูไม่ได้ระบุจำนวนเงินทำไมเขาให้ยืมตั้ง 50,000 หนูก็ไปกดดู เขาบอกว่าต้องให้รหัส7หลัก6หลักก่อน ให้ทักหาเขาบริการออนไลน์เงี้ยค่ะ แล้วคือพอหนูทักไปเขาก็บอกว่าเนี่ยต้องโอนเงินค่าค้ำประกัน 10%นะ หนูก็เลยงงว่าเอ้า ทำไมต้องโอนเงินค่าค้ำประกันก่อนนะคะ ตั้ง 10% เงิน 50,000 ก็ต้อง 5,000 สิคะ แล้วคือเขาก็บอกว่าเนี่ยช่วงนี้ยุคโควิดต้องโอนตังนะคะเพราะว่ากลัวลูกค้าแบบทำอาชีพไม่มีแรงส่งไว้อะไรเงี้ยหนูก็เลยบอกว่างั้นขอเลขบัญชีหน่อยค่ะหนูรู้แล้วว่าเขาโกงเพราะว่าคือแบบจะให้โอนตังค่าค้ำประกันไปก่อนนะคะหนูก็เลยก๊อปบัญชีเข้าไปใน Google ก็คือมันก็บอกว่าวิชาชีพ
อ๋อ search เราไป search หาใน Google
ใช่ค่ะ
เอาบัญชีใส่ใน Google ไป
ใช่ค่ะ
นี่คือเทคนิคของน้องนะฮะน้องเขายังมีสติมีไหวพริบนะครับเอาเลขบัญชีเนี่ยไป search ลงใน Google ดูผลปรากฏว่า
ใช่มันเป็นวิชาชีพค่ะ
เป็นมิจฉาชีพ
ค่ะ
และโคโดนคนหลอกกันเยอะแยะเลย
ใช่ค่ะ
ครับ
หนูก็เลยปั่นเข้าไปแล้วคือหนูก็ไม่โอนตังค์ให้
ปั่นยังไงหนูปั่นเขายังไง
หนูก็บอกว่าไม่โอนตังค์นี่ยืมตังค์แอดจ่ายได้ไหมคะอะไรเงี้ยแอดโอนตังค์ให้หนูแล้วหนูจะโอนตังค์ให้
อืม คือหนูก็ไปปั่นประสาทแอดมินบอกว่าแอดมินโอนให้ก่อนได้ไหมเขาว่าไงบ้างครับ
ค่ะ เขาบอกว่าแอดไม่มีตังค์หนูก็เลยบอกว่าแอดทำงานที่นี่นานยังคะ
อืม ครับ
แล้วเขาก็บอกว่าค่ะหนูก็เลยบอกว่าทำงานกี่เดือนคะแล้วได้เงินเดือนเท่าไหร่อะคะอะไรเงี้ยหนูก็
อืม
ปั่นไปเขาบอก 12,000 ใช่ค่ะ
เราเริ่มรู้แล้ว อืมอืมอืม
หนูก็ปั่นไปเรื่อยๆ
อืม
เขาก็บอกว่าเนี่ยถ้าสมมุติขอยกเลิกกรุณาไปยกเลิกที่สาขาใหญ่นะคะ
อืม
ถ้าสมมุติไม่ยกเลิกคือเงินก็จะดอกเบี้ยก็จะหักทุกๆเดือนในบัญชีเพราะว่าทางบริษัทมีข้อมูลเราหมดแล้วแล้วเราก็เซ็นสัญญาเสร็จแล้ว
อืม อืม
แล้วคือหนูก็บอกว่าอ้าว ถ้าสมหนูไม่ได้ทำอะไรผิดแล้วคือทำไมต้องหักนะคะหนูไม่ได้ได้ตังค์เลยอะไรเงี้ย
ครับ
คือเขาก็บอกว่าเนี่ยทางบริษัทได้ทำสัญญาเสร็จแล้วได้ให้ยืมเงินกู้ไปเสร็จแล้วหนูก็เลยงงเอ้าหนูก็เลยบอกว่างั้นหนูขอยกเลิกค่ะทำไมหนูต้องไปที่อื่นด้วยคะเขาแบบส่งพื้นที่มาเขาบอกว่าภูเก็ตหนูก็เลยบอกว่าเอ้า ในสัญญามันเป็นเงินด่วนกรุงเทพ
ครับ
อ้าวมันอยู่กรุงเทพนี่คะ
อืม
อ๋ออันนี้เป็นบริษัทสินเชื่อค่ะไม่ได้อยู่สำนักงานใหญ่เขาก็บอกอย่างนี้
อืม ครับ
หนูก็เลยบอกว่างั้นหนูขอยกเลิกนะคะแต่หนูไม่ไปเขาก็บอกว่าถ้าสมมุติไม่ไป1 ถึง 2 เดือนมันจะมีดอกเบี้ยเข้ามา
อืม
แต่คือถ้าสมมุติไม่จ่ายเดือนที่3เขาจะฟ้อง
ครับ
เขาจะเรียกตำรวจมาให้ถึงที่
อืม
ตามที่อยู่ที่เราในบัตรประชาชนใช่ค่ะ
ให้มาในบัตรประชาชนครับ แล้วน้องดำเนินการไงต่อ
หนูก็เลยบอกว่าไม่จ่ายอะไรเงี้ยหนูก็พูดไปขอยืมตังค์แอดได้ไหมเอาไปมาเขาก็บอกว่าเนี่ยถ้าน้องไม่มีตังค์มานอนกับพี่ชายแอดได้ไหมอะไรเงี้ย
ครับ ให้นอนกับพี่ชายหนู
ใช่
ตอนคนที่คุยนี่คือเป็นผู้หญิงด้วยกัน
ใช่ค่ะ
เป็นเพศเดียวกันด้วยนะครับแปลว่าโทรศัพท์นี่คือเขาสุ่มเอาหนูเคยถาม
ใช่ค่ะค่ะ
หลังจากนั้นคือเขาก็บอกมาว่าให้หนูไปนอนกับพี่ชายเขา
ใช่ค่ะ
แล้วยังไงต่อฮะ
หนูก็เลยบอกว่าไม่ไปอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่างั้นเอาบัตรประชาชนให้ตำรวจนะให้ตำรวจไปยึดทรัพย์อะซะหนูก็เลยบอกว่าเนี่ยไม่มีทรัพย์ให้ยึดนะคะอะไรเงี้ยรถอะไรหนูก็ไม่มีหนูก็เพิ่งเรียนจบมาอะไรเงี้ย
อืม อืม อ๋อเดี๋ยวไปเดี๋ยวคำถามอีกคำถามหนึ่งก็คือไอ้ตัวที่เขาบอกว่าหนูไปเซ็นสัญญาหนูเซ็นสัญญามันยังไงอะ
ในแอปค่ะ
หนูไปเซ็นยังไงครับ
คือมันมีช่องให้เซ็นให้กรอกลายมือเซ็น
อ่าฮะ
ใช่ค่ะ
ก็มีช่องให้กรอกลายมือเซ็นแค่นั้นเอง
ก็กดยืนยันไปใช่ค่ะค่ะ
โอเคหลังจากนั้นก็คือเขาก็ขอไปนอนเขาบอกให้ไปนอนกับพี่ชายเขา
ใช่ค่ะ
แล้วหนูว่าไงบ้างครับ
หนูก็เลยบอกว่า <laughs> หนูก็ปั่นไปนะคะ
ครับ
ก็กวนไปเขาบอกว่ามีรูปสวยๆไหมอะไรเงี้ยหนูก็เลยบอกว่าหนูก็ส่งรูปในเน็ตไปนี่แหละค่ะหนูก็บอกว่าไม่เล่นด้วยแล้วนะหนูจะไปดำเนินคดีแล้วก็ไปบันทึกประจำวันนะคะ
ครับ แล้วเขาว่าไงบ้างครับ
แล้วเขาก็ไม่อ่านเลยค่ะ
หลังจากนี้คือวันนี้ณวันนี้เลยใช่ไหมหรือวันไหนละ
ใช่ค่ะวันนี้เช้า
นะตั้งแต่เมื่อเช้าเลยวันนี้เลยแล้วหนูทำไมเลือกถึงติดต่อมาช่องทางโกบอยครับ
ใช่ คือแฟนบอกว่าเธอมันเป็นเรื่องใหญ่แล้วนะเธอไปปรึกษาโกบอยดูตอนแรกหนูก็ไม่รู้จักใครโกบอยคะอะไรเงี้ยแฟนหนูก็บอกว่าเนี่ยเขาออกจะดังนะอะไรงุนงี้งั้นเธอก็ไปปรึกษาเขาดูมันเป็นเรื่องใหญ่แล้วนะเธอต้องไปแจ้งความนะเพราะว่าเงินกู้มันมีข่าวมากมายอะไรเงี้ยแฟนก็หนูก็บอกแบบนี้ค่ะ
ครับ ครับ โอเคหลังจากนี้หนูไปทำอะไรบ้างขั้นตอนจากตั้งแต่เมื่อเช้าจนถึงปัจจุบันนี้หนูได้ไปแจ้งความหรือลงบันทึกประจำวันอะไรหรือเปล่า
ยังค่ะหนูเพิ่งเลิกงานมา
โอเค
สวัสดีครับ ผมทนายไพศาลครับ วันนี้จะมาคุยเรื่องแอปเงินกู้นะครับแอปเถื่อนก็มีหลาย ๆ คนตกเป็นเหยื่อนะครับตอนนี้ก็ทนายก็อยากจะบอกว่าให้ระวังให้ตรวจสอบให้ดีนะครับแอปหลายแอปก็เป็นแอปที่มิจฉาชีพทำขึ้น SMS ที่ส่งมาหรือใน LINE ใน inbox อะไรก็ขอให้ตรวจสอบให้ชัดเจนว่าเป็นสถาบันการเงินจริงหรือไม่นะครับเบี้ยที่เกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนะฮะที่ตามพระราชบัญญัติพรบดอกเบี้ยเกินอัตรานะครับฉะนั้นทนายบอกตรงนี้เลยนะก็ไม่ต้องกังวลนะครับถ้าเกิดว่าดอกเบี้ยตามกฎหมายกำหนดเนี่ยมัน 15% ต่อปีนะครับก็ตรงนี้ถ้าเกิดคิดว่าเกินถูกอะไรที่มันดูแล้วไม่เป็นธรรมนะครับก็ไม่ต้องไปจ่ายมันฮะไม่ต้องจ่ายเลยให้เขาฟ้องมาครับนะครับถ้ามันไม่เป็นธรรมนะฮะก็ในส่วนของดอกเบี้ยเดี๋ยวขึ้นสู่ชั้นศาลเนี่ยศาลท่านจะพิจารณาพิพากษาเป็นคดีแพ่งนะครับไม่ได้เป็นคดีอาญาไม่มีติดคุกนะฮะในส่วนที่2เนี่ยที่ทนายได้รับเรื่องร้องเรียนมาเนี่ยก็คือการทวงหนี้นะครับซึ่งมีการโทรไปที่บริษัทบ้างนะครับโทรไปที่ญาติพี่น้องบ้างมีการข่มขู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับตรงนี้ทนายบอกเลยนะครับไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าเจ้าหนี้ที่ทวงหนี้โดยวิธีแบบนี้นะครับผิดตามกฎหมายนะครับตามพระราชบัญญัติทวงหนี้นะครับมีโทษจำคุกถึง1ปีนะครับแล้วก็ปรับ 100,000 บาทนะครับในส่วนของยิ่งมีการข่มขู่หรือจะมีการทำร้ายหรืออะไรฮะอันนี้คือโทษจำคุกถึง5ปีนะครับแล้วก็มีโทษปรับด้วยนะครับถึง 500,000 บาทแล้วเป็นคดีอาญานะฮะซึ่งยอมความไม่ได้ด้วยนะครับก็ฝากเตือนเจ้าหนี้ทั้งหลายนะครับใช้วิธีนี้และการติดตามทวงหนี้นะครับเวลาที่กฎหมายกำหนดนะครับจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยได้ตั้งแต่8โมงเช้าถึง2ทุ่มนะครับส่วนเสาร์อาทิตย์เนี่ยได้ตั้งแต่8โมงเช้าถึง6โมงเย็นนะครับถ้าใครเกินเวลานี้นะครับก็ถือว่าผิดแล้วนะฮะเจ้าหนี้ผิดแล้วนะทีนี้ก็ไอ้ที่มาพูดเนี่ยอยากจะฝากบอกไปถึงลูกหนี้นะครับว่าการติดตามทวงหนี้นะครับของเจ้าหนี้เนี่ยก็สามารถที่จะทวงหนี้ได้นะครับวันละ1ครั้งนะครับแต่1ครั้งเนี่ยเจ้าหนี้สามารถโทรได้อีกถ้าเกิดลูกหนี้ไม่ได้รับหรือไม่ได้อ่านข้อความทางไลน์หรือมีการรับสายแล้วไม่พูดคุยแต่ถ้าเกิดมีการส่งไลน์แล้วได้อ่านแล้วนะครับหรือมีการโทรมาแจ้งแล้วว่าจะทวงหนี้ก็คือวันละ1ครั้งนะครับอันนี้ก็อยากจะฝากไว้นะครับไม่ต้องกลัวนะครับทีนี้ในส่วนของที่ทำงานเนี่ยครับก็เห็นว่ามีทางแอปเถื่อนพวกนี้โทรไปข่มขู่ว่าจะแจ้งญาติพี่น้องนะครับจะแจ้งไปที่สถานที่ทำงานคืออยากจะฝากไปถึงผู้ประกอบการบริษัทห้างร้านต่างๆที่ ที่พนักงานของท่านนะครับเป็นหนี้นะครับแล้วมีการโทรมาที่ทาง HR บ้าง หรือทางที่บริษัทบ้างนะครับขอให้เข้าใจว่าพนักงานของท่านก็ตกเป็นเหยื่อแอปของพวกนี้นะครับเพราะตอนนี้สถานการณ์ช่วงโควิดด้วยนะครับคือคนก็ไม่ค่อยมีเงินนะฮะบางทีก็ต้องมีการกู้ยืมเงินในสถาบันการเงินต่างๆกับเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพในแอปออนไลน์พวกนี้นะครับซึ่งอยากจะให้ผู้ประกอบการเจ้านายหรือเจ้าของบริษัทห้างร้านเนี่ยเข้าใจพนักงานของท่านนะครับว่าถ้ามีบุคคลอื่นโทรมาทวงหนี้ขอให้เห็นใจนะครับแล้วก็สงสารพนักงานของท่านนะฮะซึ่งตอนนี้เรากำลังรวบรวมพยานหลักฐานนะครับพยายามจะป้องกันและป้องปรามพวกแอปเถื่อนพวกนี้นะครับและส่วนที่ถูกข่มขู่ว่าจะติดเครดิตบูโรแบ็คลิสไม่ต้องกลัวนะครับไม่ติดหรอกฮะและคิดว่าใครที่จะไม่ได้ชำระหนี้แล้วนะครับจะไม่จ่ายหนี้แล้วกลัวเขาจะฟ้องมาเป็นคดีติดคุกมันเป็นคดีแพ่งครับไม่ใช่คดีอาญาไม่มีติดคุกนะครับตรงนี้ก็อยากจะฝากบอกเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ไม่รู้ในข้อกฎหมายเนี่ยก็ให้รู้ไว้นะครับว่าถ้าถูกทวงหนี้ไม่เป็นธรรมนะครับไม่ต้องจ่ายนะครับให้เขาฟ้องมานะครับถ้าถูกเรียกอัตราดอกเบี้ยเกินกว่ากฎหมายกำหนดไม่ต้องจ่ายครับให้เขาฟ้องมานะครับถ้าถูกข่มขู่หรือมีการโทรหาญาติพี่น้องต่างๆนานาให้ท่านนำบันทึกที่ถูกข่มขู่แชทไลน์ที่ถูกข่มขู่ไปแจ้งความดำเนินคดีได้ที่ท้องที่ของท่านนะครับสถานที่เกิดเหตุของท่านนะครับและดำเนินคดีอาญาได้เลยนะครับอันนี้ฝากไว้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
โอเคอ่ะแล้วตอนนี้หนูจะทำไงต่อครับหลังจากนี้
ก็จะไปแจ้งความค่ะบันทึกประจำวันก่อนค่ะ
ไปแจ้งความนะครับ โอเค แล้วตอนนี้คือมันยังโทรมาไหมหรือยังไลน์มาไหม
ไม่โทรมาค่ะ
ขอโกบอยดูหน่อยมันทักอะไรหนูมาบ้างโอเคก็เดี๋ยวตัวนี้หนูตรงนี้ก็คือเป็นแอปพลิเคชันนะครับแล้วก็สวัสดีค่ะนี่ก็คือกู้เท่าไหร่หนูก็บอกกู้ระหว่างยอด10,000 ถึง 15,000 อยากสอบถามเรื่องอัตราที่จะต้องจ่ายรายเดือนไอ้นี่คือเราเดือดร้อนเราก็คุยจริงๆกับมันไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ ค่ะ
โอเคเราจะขออนุญาตแจ้งเงื่อนไขทางบริษัทนะคะก่อนนะสำหรับผู้ที่กู้รายใหม่เราจะต้องหักค่าประกัน 10% ของวงเงินที่กู้แล้วก็ยอดในการกู้คือ 10-15 นาทีหลังจากชำระเสร็จ ตอนนี้วงเงินที่กู้ยื่นกู้ไป 50,000 ลูกค้าจะต้องโอนเงินค้ำประกันให้เขา 5,000 บาทก็คือ
ค่ะ
10% ถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้หนูก็ไม่ได้คืนให้
ไม่หนูไม่โอนค่ะ
โอเคแล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุยเสร็จสับแล้วก็คือเขาไม่ได้อ่านเลย
ใช่ค่ะ
เขาก็ถามเขาบอกว่าคุณดี <laughs> โอเคคือละ5 ครั้งนี่คือไอ้นี่คือคุยกันใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
คือหนูไปปั่นเขาละ
ค่ะ
โอเคครับพี่ชายหล่อนะครับ
เนี่ย
ไม่ครับอันนี้ก็คุยกัน
ก็มีอีกไลน์หนึ่งค่ะ
ไลน์นี่คืออะไรอะ
ไลน์ อันนี้ไลน์
อะไรไลน์ตรงไหน
แอดมินแต่คืออีกไลน์หนึ่งที่เขาให้
ครับ
ID มาไม่ใช่ค่ะมันเป็นไลน์นี้
ครับไอ้นี่คือเรื่องอ๋อแปลว่า
ที่เขาโทรมา
หนูเป็นสองลายลายหนึ่งเป็นของบริษัทลายหนึ่งเป็นลายส่วนตัว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่กรณีนี้นะครับผมบอกว่ามันไม่ใช่เป็นผู้หญิงแล้วครับมันน่าจะเป็นผู้ชายแล้วก็จากที่คุยเนี่ยก็น่าคุยแบบสองแง่สองง่ามกับน้องเขาอะนะโอเคแล้วหลังจากนั้นคือเขายังไม่ได้อ่านเลยสุ่มโทรมานะครับแล้วก็นี่คือทำไมเลือกทำไมมีเบอร์หนูให้สุ่มด้วยทุกวันนี้ก็คือเขายังไม่ได้อ่านหนูบอกจะไปแจ้งความคือตัวไหนครับหนูให้โกบอยดูหน่อย
ค่ะ เนี่ยค่ะ
โอเคพอหลังจากนั้นเสร็จเจ้ไม่เล่นแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้นะคะ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้คือหลังจากที่คุยตอนเมื่อบ่ายสอง
ใช่
ที่ผ่านมาแล้วเขาก็เงียบไปเลยนะครับเขาก็ไม่ได้ติดต่อมาเลย
ค่ะ
น่าจะเป็นหลังจากนี้นะ feedback จากนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะดูว่าตัวน้องเขาเองเนี่ยเกิดผลกระทบอะไรบ้าง แล้วก็ข้อมูลที่เขาให้กรอกให้ไปทางมิจฉาชีพเขาจะติดต่อน้องไปอยู่หรือเปล่า หลังจากนี้นะครับโกบอยจะติดตามเรื่องของน้องเขาตลอดเวลาเกิดผลกระทบอะไร เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ทราบนะครับน้องเพื่อความสบายใจ เพราะว่าตัวน้องเองได้ส่งรายละเอียดส่งอะไรต่างๆ ไปให้เขาแล้ว
ใช่ค่ะใช่
โอเคนะคะ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณนะครับ KoBoyKrush นะครับภัยข้างนอกนะฮะแอปพลิเคชันเงินกู้ ตรงนี้อยากให้ทุกคนต้องระวังให้ดีนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมและติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ น้องสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ